สวัสดีครับ เอ โตโยต้าสงขลานะฮะ ก็คลิปนี้นะครับ Yaris อีกเช่นเคยนะครับ เป็น Yaris ห้าประตูนะครับ ตัวเริ่มต้นนะฮะ ก็ราคาค่าตัวจะอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ก็สำหรับคันนี้นะฮะ ไม่ได้ทำการตกแต่งอย่างเช่นพวกชุดสเกิร์ตเพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็นแบบที่มาจากโรงงานเลยนะฮะ ก็เราอยู่กับเจ้า Yaris ห้าประตูนะครับ สีบรอนซ์เงินนะฮะ คันนี้ อ่ะ โอเค เดี๋ยวจะพามาชมนะครับ เบื้องต้นนะครับ เป็นบริเวณรอบคันกันนะครับ ต้องขออภัยนะฮะ ในเรื่องของ เอ่อ พื้นที่นะครับ ในส่วนของการรีวิวนะครับ ต้องบอกว่ารถออกเยอะมากๆเลยนะฮะ คันนี้นะครับก็จะออกวันที่ ยี่สิบเก้า เหมือนกันนะฮะ ก็ ยี่สิบเก้า นี้ถือว่าฤกษ์ดีมากๆนะครับ โตโยต้าสงขลาของเราส่งมอบรถทั้งหมด สิบเก้า คันนะครับ อ่า ในที่นี้ก็จะมีของ A นะครับ สี่ คัน อ่ะ เดี๋ยวไอ้นี้ให้ดูแนวทางเบื้องต้นนะครับ ว่า ห้า ประตูนะครับ คันนี้ตัวเริ่มต้นจะเป็นประมาณนี้ อ่า ก็คันนี้นะครับได้ทำการตกแต่งนะครับ ในส่วนของตัวฟิล์มนะครับ รอบคันนะครับ คิ้วกันศาสตร์นะฮะ ด้านหลังติดตั้งเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วย อ่า เซ็นเซอร์ถอยหลังให้นะครับ ตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนิดนึงครับ ก็จะมีพรมนะครับ ตัวนี้เป็นพรมที่แถมเพิ่มเติมนะครับ เป็นพรม สาม เอ็ม นะครับ เป็นพรมใยนะฮะ ช่วยดักฝุ่นภายในรถนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นถาดท้ายของแท้นะครับ โตโยต้า อ่า ตรงนี้ก็จะมีให้พร้อมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนิดนึงครับ ภายในของ Yaris ห้า ประตูตัวเริ่มต้นนี้นะครับ จะเป็นตัวเบาะผ้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นผ้ายางนะฮะ ผ้ายางของแท้เข้ารูปโตโยต้านะครับผม ก็ภายในถือว่ากว้างขวางนะฮะ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ สำหรับนะครับรุ่นนี้ก็จะมีออกรถได้เริ่มต้นตั้งแต่ศูนย์บาทเลยนะฮะ ก็ลูกค้าสามารถผ่อนแบบสบายๆนะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับ อ่า โอเค วันนี้อยู่กับเจ้า Yaris สีบรอนซ์เงินนะฮะ ก็คลิปนี้นะครับ ก็คงพอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ส่งมอบคันไหน เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกนะครับ สวัสดีครับ